สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ไลน์คลิปนี้มาที่ Life Point กันหน่อย วันนี้ไม่ได้มาสอนการแลกของรางวัล ไม่ได้มา update การแลกของรางวัล แต่จะมาแจ้งข่าวข่าวให้ คือเมื่อวานเนี้ยไปเห็นคอมเมนต์ของน้องคนนึงเขาบอกว่า ทำไม Life Point ไม่มีให้แลกเข้า True Money Wallet แล้ว เขาไม่มี Wallet แล้วเหรอ หรือยังไงก็ อธิบายให้ฟังหน่อย อ่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ Life Point เป็นเว็บหรือเป็นแอปทำแบบสอบถามที่ทำได้ทาง Android แล้วก็ iOS ตอนนี้ Life Point เขามีแอปแล้วนะคะ เราก็ไปดาวน์โหลดเอาที่ Google Play หรือไม่ก็ App Store Life Point ไม่มีค่าคอมจากการแนะนำเพื่อนใดๆทั้งสิ้น สามารถทำได้เองแล้วก็ กดถอนได้เองโดยที่ไม่ต้องแนะนำเพื่อน การแลกของรางวัลของ Life Point จะแลกเริ่มต้นอยู่ที่ 1,150 คะแนน และเข้า True Money Wallet อยู่ที่ 100 บาท ส่วนการใส่ Wallet หรือการรับเงินจาก Life Point พอเราแลกเสร็จเดี๋ยวเขาจะส่งโค้ดมาให้เรา 10 ตัว เราก็กดคัดลอกรหัส 10 ตัว แล้วก็ไปเติมในลิงก์ที่ เขาส่งมาพร้อมกับของรางวัล แค่นั้นก็ได้รับรางวัลฟรีแล้วจาก Life Point นะ ส่วนระยะเวลาที่ รอของรางวัลจาก Life Point จะไม่เกิน 7 วันทำการ บางคนอาจจะ 3 วัน บางคนอาจจะ 5 วัน แต่โดยรวมๆแล้วก็คือไม่เกิน 7 วันทำการก็ได้รับของรางวัลนะคะ ส่วนแบบสอบถาม ประมาณนี้ เวลามีแบบสอบถามเข้ามันจะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้คือแบบสอบถามทั้งหมด ก็ มีที่ได้บ้างไม่ได้บ้าง มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับการทำแบบสอบถาม มันไม่มีใครที่ทำแบบสอบถามแล้วผ่าน 100% ต่อให้ คุณเป็นคนที่ เอ้ย ฉันเป็นเซียนเว้ย ฉัน แบบสอบถามนี่ขนมกรุบเลย มีอันไหนตอบได้หมดผ่านได้หมดนู่นนี่นั่น มันก็มีที่คุณปลิวบ้าง หรือมันก็ต้องมีที่คุณเข้าไปทำแล้วมันปิดก่อนบ้าง เพราะว่าแบบสอบถามบางอันน่ะมันเต็มไว ฉะนั้นแล้วถ้าเราทำไปแล้วไม่ค่อยผ่าน ปลิวบ้างไม่ทันบ้าง อันนี้ ไม่ต้องตกใจ มันเป็นเรื่องปกติ เพียงแต่ว่าเราต้องขยันนิดนึง ถ้าเราทำบ่อยๆ เราจะเข้าใจในการทำแบบสอบถามมากขึ้นนะคะ ก็ลองดูละกัน ส่วนการแลกของรางวัลจะอยู่ตรงนี้ การแลกของรางวัล คือหลายคนน่ะก็ยังสอบถามเกี่ยวกับ voucher อยู่นะ นุชจำได้ว่าเคยทำคลิปที่ไปใส่รหัส voucher ของแอปช้อปปิ้งอ่ะ มันไม่ได้ยากหรอก เราแลกไป การแลกจะเหมือนกัน พอเราได้รางวัลเสร็จ เขาจะส่งโค้ดอั่งเปามาให้ เราก็เอาโค้ดไปใส่เป็นส่วนลดในการซื้อของ แค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้ยากเลย นี่การแลกของรางวัล การแลกของรางวัลจะเป็นอันนี้ บัตรของขวัญอิเล็กทรอนิกส์ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ อ๋อ นี่ ตอนนี้การแลกของรางวัลของ Life Point เขามีการอัปเดตหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้ง การเติมเงินเข้ามือถือ หรือการเป็นของ Swensen's ก็ได้ ถ้าเติมเงินเข้ามือถือตอนเนี้ยที่เขาเปิดมามันจะมีอยู่2อันก็คือของ DTAC แล้วก็ True Move เนี่ย ส่วนการแลกเข้า True Money Wallet คือตรงนี้ อ๋อ อันนี้นี่ Shopee Pay Lazada Central หรือเป็น Grab Food ก็ได้ อ่ะ ของรางวัลเยอะอยู่นะคะ ส่วน True Money Wallet นี่ ของรางวัลตอนนี้เข้ามาแล้วนะ สำหรับคนที่ยังรู้สึกว่า เอ้ย พี่ Wallet มันไม่มี Wallet มันหมด อ่ะ อันนี้ให้ดูแล้วนะคะว่าตอนนี้เขาเอา True Money Wallet มาเติมแล้ว ซึ่งการเติมหรือการแลกของรางวัลของเขา ตอนนี้จะเริ่มต้นอยู่ที่ 100 แล้วก็สูงสุดที่เขาให้แลกจะอยู่ที่ 300 บาท เดี๋ยวนะ นี่ คะแนนถูกกว่าด้วย เมื่อก่อน 1,150 คะแนน เดี๋ยวนี้ 1,100 ถ้า 150 ก็จะเป็น 1,650 300 จะเป็น 3,300 คะแนน ซึ่ง เอ้ย น่าสนใจ แล้วการแลกของรางวัลของเขา ก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เนี่ย กดที่ปุ่มเติมเงินแล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ อ๋อ โอเค งั้นเข้าใจละ งั้นเข้าใจแล้วว่า การแลกของรางวัลของ Life Point นะ ตอนนี้เขาจะเติมเข้า True Money Wallet ให้เรา ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าให้เรามาสังเกตตรงนี้ เนี่ย เพราะว่าเขาให้ใส่เบอร์ wallet ถ้าเขาให้ใส่เบอร์ wallet หรือเบอร์โทรศัพท์ นั่นหมายความว่าเขาจะโอนให้เราถูกไหม เพราะซึ่งปกติเวลาเราแลกอ่ะ เราจะเน้นอีเมลนะคะ ก็เอาเป็นว่ายังไม่แลก อย่าเก็บสะสมอีกนิดนึง ขอแลกอยู่ที่ 300 ก็มาอัปเดตให้ละกันสำหรับคนที่ยังสงสัยเกี่ยวกับ Life Point ว่าเขาได้คะแนนจริงไหม เขา Wallet มันไม่มีแล้วเหรอ นู่นนี่นั่น ก็อันนี้ดูแล้วนะคะว่าของรางวัลมีเยอะขึ้นกว่าเดิม แล้วการแลกเข้า True Money Wallet ก็ 150 ก็มี 300 ก็มี นะ น่าสนใจ ก็ลองสมัครดูละกันสำหรับคนที่ยังไม่มี Life Point ส่วนการแลกของรางวัล ขอสะสมให้ถึง 300 ก่อน เดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนการแลกของรางวัลแบบใหม่ให้ดูว่าการแลกมันเป็นยังไง แต่ถ้าใครที่ ไอพี่ผมลองแลกดูก็ได้ หนูแลกเองก็ได้ ก็ลองทำดูแล้วก็เมนมาบอกกันนิดนึงนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการมาอัปเดต Life Point คือที่แรกอะตั้งใจจะมาอัปเดตว่า wallet เขาของรางวัลเขาหมด ก็ให้ทำแบบสอบถามรอไปได้ แต่พอไปเจอรางวัลก็รู้สึกว่า เอ้ย เรามาอัปเดตรางวัลใหม่ก็ได้นี่หว่านะคะ ก็แตกต่างจากที่ตั้งใจจะทำแต่แรกนิดนึง แต่ว่าโดยรวมๆก็อยู่ในระดับที่เราได้นะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับ Life Point ใครยังไม่มีสามารถไปค้นหาที่ Google Play หรือไม่ก็ App Store พิมพ์ไปว่า Life Point หรือสมัครผ่านเว็บก็ได้นะคะ ลองไปสมัครดูนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกัน ย้ำอีกรอบหนึ่งการแลกของรางวัลขอทำหรือขอสะสมให้ครบ 300 บาทก่อน เดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนแลกของรางวัลให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะ ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ